Keyyellow.
ครับเป็นเบนซ์นะครับ งานซ่อมคอถ้าคุณมีกุญแจไขคอไม่ได้นะครับ คุณนึกถึงเรานะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทำให้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำไปอยู่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราทำไมถามว่าทำไมต้องถ่ายนะฮะก็คือการดำเนินการเราจะทำยังไง แล้วก็จะให้คุณ ท่านผู้ชมลูกค้าได้ทราบกันด้วยนะครับ ว่า เราทำงานกันยังไงนะครับ จะได้ไม่คิดซีเรียสว่าช่างจะทำยังไงนะช่าง จะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างจะต้องทำยังไงโอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูเลยนะครับ แต่ต้องมีการตัดต่อนะครับ เพราะว่างานทำพวกงานซ่อมเนี่ย มันมีการรื้อหรือการทำอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการตัดต่อบ้าง เพราะว่ามันนานเกิน นะฮะขอบคุณครับ มีดอกนะฮะแต่ไขไม่ได้นะครับ บิดให้ดูนะฮะ ครับ อันนี้คือเป็นงานซ่อมคอ เบนซ์นะครับ กุญแจสึกมีปัญหานะครับ ฟันกุญแจมันสึกนะครับ อันนี้เราก็มีการเขียนถ้าเขียนไม่ได้ไม่รู้ว่าที่ตัวเบ้าคอนี่มันสึกขนาดไหนนะฮะ ถ้าเกิดมันสึกมากเราก็ต้องทำอีกวิธีหนึ่งแต่นี่คือเราต้องลองวิธีนี้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องซ่อมคอเบนซ์นะ เพราะมีกุญแจและไขไม่ได้ครับ อันนี้ คนที่ทำนี่คือช่างภูมิ นะครับ ก็อะไรเขี่ยคออยู่นะครับ ลำบากแสนลำบากครับ แต่ยังไงเราก็ต้องทำครับ เพื่อลูกค้าครับ เรามาเช็คฟันนะครับ
เดี๋ยวเราต้อง
ตอนนี้นะฮะเช็คฟัน
ถอดออกมา
เพราะตอนนี้เราพยายามขันให้มันขันได้ขนาดนี้แล้ว นี่นะครับ เราเอาออกมาแล้วนะครับ
ผมไม่เคยไปขอเงินแกแม้แต่บาทแม้แต่สลึงนะ แกมา
Keyyellow.
อันนี้คือที่เราลองประกอบนะครับ ลอง test นะครับ
มันจะต้องอยู่ซีกขวาหมดเลย
test นะครับ นี่คือดอกเดิมนะครับ
เหรอ
บิดได้ฮะ เห็นไหมครับ สตาร์ทไฟขึ้นนะครับ สตาร์ททีนึง
คุณภาพมันต่างกับ
เห็นไหมฮะไฟครับบัตรไฟขึ้นทุกอย่าง
พลังงาน
นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะประกอบนะครับ ถ้าปกตินะ ขอถ่ายนิดนึง โอเคขึ้นไหมครับ
ครับ
ได้ปกตินะ
ตั้งที่
โอเคครับ keyyellow